ครับ สวัสดีครับ พบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับมาดูรถเข็นมันแรงๆกันต่อเลยครับ นี่ทุกคนพันใหม่นะพันแบบมัดนี่นะ
ไม่รู้ว่าจะมาท่านี้อ่ะ น่ายกผ่านขึ้นอีกหน่อย
เนี่ยที่มัด
ไปเลยไม่ต้องรอ
เดี๋ยวนะทุกคน
ไม่ดิ้นไม่ได้แล้ว เออ ไม่ดิ้นแล้ว
หมอเขาท่านะทุกคนที่เหยียบ เดี๋ยวลุงน้อยว่าว่างๆจะซื้อเหล็กมาทำ เนี่ยใส่ครั้งนี้นะแจ๋วเลย เนี่ยทำงี้ก็พอเนาะเหล็กมันต้องใช้เยอะ ใช้เหล็กตัด ตัวสั้นวางแค่สี่ห้าตัวเนาะ เริ่มหนักก็เริ่มฟรีนะก็นะ มีหัวนะคนมีหัวตลอดแต่ก็หัวอย่างเงี้ยนะ หัว ไม่ใหญ่นะแต่มีมีตลอด ลมก็ใหม่นะทุกคนตอนนี้ หางใหม่ลมใหม่สลี่ใหม่เครื่องใหม่ใหม่หมดเลยนะ ได้ใหญ่ๆอย่างนี้นะดึงน้ำบ่อ แจ๋วเลยเนี่ยทุกคนนะ อันนี้ก็ยังเป็นแป้นเดิม แป้นแบงค์ใหม่กิ๊กเลยนะ คันเร่งกันใหม่นะทุกคนคันเร่ง ก็สมันอยู่นี้ก็ไล่ก็ประมาณ อยู่ในขั้นสามตันเนาะทุกคนเนาะ นะ นะเพราะว่ามันหัวไม่ใหญ่แต่ก็อาศัยว่า มีหัวแล้วก็ดกอย่างเงี้ยได้นะ รายสามตันนะแต่ถ้า เน่าหมดก็อย่างว่าเนาะ อันนี้ก็ยังดีนะ ยังหัวล่างๆเน่า ที่มีหัวนี่ก็คนขุดเขาว่าสร้างใหม่นะหัวหัวสร้างขึ้นมาใหม่ เคาะเลยนะทุกคนนะ เห็นเขาเคาะเคาะดินออกด้วยเพราะดินติดนะทุกคนนะ มีดินติดเขาก็ใช้ มีดสับมันนะมีดสับมันกับ ขวานที่มีอยู่นะเคาะเคาะเอาดินออก ก็ใกล้เคียงก็น่าจะครึ่งนะทุกคนนะเนี่ย ครึ่งแปลงยังเหลือครึ่งนะเนี่ย ดึงนะทุกคนนะดูแล้วดึงดึงไปแถบตอน รถฟรีนะ สอรี่ยาวดีนะทุกคนคันนี้ แต่ละคันจะหอบไม่เหมือนกันนะทุกคนยันมา คันนี้ก็หอบอีกอย่างนะ ของเจ้าแม็กก็หอบอีกอย่าง ส่วนท่อหน้าของเจ้าอิงก็อีกอย่างหน้าผากก็หอบอีกอย่าง แต่ละคันจะหอบคนละอย่าง ของเจ้าแม็ก จะหอบ ถ้านานๆหอบนานๆนะหอบดุมากนะของเจ้าแม็ก หอบพอนะทุกคนแต่ลงได้หอบ หอบเองหยุดเองนะทุกคนนะ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ